สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเจอนะคะผักขแยงค่ะที่ทุ่งนานะคะ เป็นผักขแยงตามธรรมชาติเลยนะคะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ วิธีสังเกตนะคะว่าเป็นผักขแยงหรือเปล่านะคะ ดูที่ดอกของเขานะคะ ดอกจะมีสีม่วงค่ะ แล้วเราก็นำใบนะคะ มาดมก็ได้ค่ะ เพราะว่าผักขแยงนะคะจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ กลิ่นจะหอมมากๆเลยค่ะ นำไปประกอบอาหารนะคะ ใส่ในแกงหน่อไม้นะคะอ่อมหอยนะคะ ต้มปลาค่ะ ใส่ในเมนูได้หลากหลายเลยนะคะ เป็นผักที่อร่อยค่ะ เป็นผักพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขุดนะคะเพื่อนำไปปลูกต่อนะคะ ในกระถางหรือว่าในแปลงที่เราเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาขุดกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกสวยๆเลยนะคะ ดอกสีม่วงนะคะ หลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเจอผักขแยงนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอนุบาลต่อนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อต้นกล้านะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อต้นกล้านะคะ ก็จะจำหน่ายอยู่ที่ถุงดำเล็กๆนะคะ ก็ประมาณสิบบาทค่ะ เรายังสามารถนะคะ เด็ดกิ่งของเขานะคะนำไปปักชำได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปในนี้เลยนะคะ ผักที่จะพบเจอนะคะ เวลาที่หลังเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมีผักส้มผักขมนะคะ ผักขแยงค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราหากันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เจออีกแล้วค่ะ ที่ตลาดนะคะก็จะมีนะคะจำหน่ายอยู่นะคะ ผักขแยงนะคะ จะมัดเป็นกำๆนะคะ ห้าบาทสิบบาทค่ะ ใส่ในเมนูอ่อมนะคะ อ่อมกบอย่างนี้นะคะ อ่อมหอย แกงหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ผักขแยงนะคะสามารถนะคะ มีวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็คือการนำไปตากให้แห้งนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้นานๆเลยค่ะ พอเราจับใส่ในเมนูอาหารนะคะ เราก็นำผักขแยงนะคะที่เราตากนะคะนำมาใส่ได้เลยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอนุบาลต่อนะคะ นี่นะคะเรานำผักขแยงนะคะ มาปลูกไว้ในกระถางนะคะ หรือว่าในกระมังค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะก็จะมีนะคะผักขแยงนะคะ ไว้กินนานๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ